ก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับ จากคลิปที่ผมโดนบิดไปในตอนนั้น เฮ้ย ผมไม่กล้าเข้าเซิร์ฟรวมเลย ตอนนี้ผมก็มาอยู่เซิร์ฟฟรีของตัวเองเด้อ ไม่กล้าเข้าเลยนะ เมื่อวาน เมื่อวานเหมือน เมื่อวานเหมือนเขาจะแจกกันหน่ำเลยนะทุกคน มีมีใครทันบ้างไหมแจกกันหน่ำเลยอะมี มีทั้งต้นถั่ว แต่ผมลบไปโอนหมดแล้ว โกโก้ เฮ้ย ไม่ใส่รอฟ้านะ ต้นถั่วมีสองเมล็ด วิชีน้ำเนี่ยทุกคน แล้วเหมือนเขาน่าแจกเลยนะใคร ใครทันก็จะได้นกฮูกสองตัวนะ ใครทันจะได้นกฮูกสองตัว มีใครทันบ้าง แต่สิ่งที่ผมจะมาแจกในวันนี้ คืออันนี้นะ อยู่นี่ นี่ครับทุกคน ถึงแม้ราคามันจะถูกนิดนึง แต่ก็พอยังดำรงชีวิตได้อยู่ ความจริงผมก็จะแจกไออันนั้นนะ ผมจะแจกไออันนั้น ไออันเนี้ย แต่มันติดบัฟหายากสุดไงทุกคน มันติดบัฟหายากสุดไง ราคาที่เก้าพันล้านเลย ผม ผมว่าจะแจกอันนี้ตั้งแต่ตอนแรก แต่ผมว่าไม่เอาดีกว่า เนี่ยมันหายากเลยเว้ย ข้อแม้ก็คือต้องกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนคุณดูด้วย แล้วก็ ก็จะได้ทันตะวันอีกหนึ่งต้น แต่ตอนนั้นผมจะ เอ เอฟ เค ไปก่อน นี่ต้นราคาราคาประมาณหนึ่งสี่ล้านเนี่ยทุกคน ใครอยากได้ก็กดไลค์กดติดตามไปด้วย แล้วมาลุ้นกันว่าใครจะได้